แม่อย่าเข้ามาได้ ค่ะค่ะ เอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยฝุ่นเบิด เรียบร้อย
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีบันทึกไว้ได้ครับขณะที่ฝ้าเพดานในอาคารชั้นที่ 1 ของสำนักงานพังถล่มลงมาใส่โต๊ะทำงานเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 13 กรกฎาคม ซึ่งปกติจะมีเจ้าหน้าที่นั่งทำงานกันอยู่ครับ แต่ในวันที่เกิดเหตุก่อนที่ฝ้าเพดานจะพังลงมาเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงฝ้าเพดานลั่นจึงบอกให้คนงานนำบันไดปีนขึ้นไปดูครับ เมื่อลองเอามือดันฝ้าเพดานซึ่งยึดกับตะปูแล้วก็คานไม้ระแนงก็พบว่าบางส่วนถูกปลวกกินจนผุ เหตุการณ์ครั้งนี้ครับทำให้ทรัพย์สินบางส่วนเสียหายทั้งรางหลอดไฟพัดลมแล้วก็โต๊ะทำงาน
เพราะนั้นพี่นั่งอยู่นี่พี่มองดูที่ฟ้ามัน ทรุดลงมามันมีรอยร้าว มีกระเบื้องแตกตรงนั้นแผ่นหนึ่งพี่ก็เลยไปหยิบออกเอาบันไดมาหยิบออก แล้วผมกับน้องเข้าไป แล้วพี่ก็ขึ้นไปส่องดูว่ามันแน่นไหม พี่ก็เขย่าเขย่าดูว่ามันจะเป็นไงมันจะลงไหมพี่จะว่าจะเอา ลวดไปแขวนไว้ ให้มันลง ก็เลยเดินลงมาแป๊บหนึ่งนั่นแหละ มันมีอาการเลย มันจะดังอีด อีดสองครั้งนี่แหละประมาณนี้แหละ ทีนี้พี่ก็เดินออกไปนอกไป ยืนตรงนั้นน้องก็วิ่งออกไปทุกคน
หลังเกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยกันรื้อคานไม้ที่ถูกปลวกกินจนใช้การไม่ได้ออกไปแล้วก็ทำความสะอาดเพื่อกลับเข้ามาทำงานตามปกติเนื่องจากโครงสร้างหลักของตัวอาคารที่เป็นปูนไม่ได้รับความเสียหาย สำหรับอาคารหลังนี้ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2516 นะครับและมีการปรับปรุงเป็นระยะล่าสุดสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดได้เสนอขอสร้างอาคารใหม่ขึ้นมาทดแทนแต่อยู่ระหว่างการพิจารณาก็เกิดฝ้าพังลงมาครับ